หม้อไฟจามรีครับ อืม กลิ่นแรงเว้ย หม้อไฟจามรีครับ นี่หน้าตาอย่างนี้เลยไป <laughs> จามรี มันจะอยู่แถวเทือกเขาหิมาลัยหรือที่ราบสูงๆนะครับเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับวงวงวงนะวงงัวและควายเลยคือมันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะเรียกว่าเป็นสัตว์ประเภทนี้จะมีขนที่ยาวเพราะว่าเขาอยู่ในที่ลุ่มที่หนาวหนาวอ่ะ ที่ที่บนภูเขาสูงหนาวหนาว อ้าวนี่ถาดนี้ก็สองร้อยบาทไทยเดี๋ยวจะลองกินซะหน่อยอ่ะตอนนี้เราก็ต้องใช้ตะเกียบกลางก่อนนะแล้วก็เป็นตะเกียบจริงนี่นี่ที่จีนเดี๋ยวนี้ก็แล้ว ต้องเป็นอย่างนี้มีตะเกียบกลางแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมืองจีนเนี่ยร้านหม้อไฟฮอตพอตอย่างนี้เขาไม่กินน้ำซุปกันนะครับเพราะนั้นเขาจะไม่มีช้อนให้มีแต่ตะเกียบเอาไว้ลวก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 จิ้มจิ้มอย่างเดียว อืม กลิ่นแรงเว้ย อืม อืมอร่อย นุ่มๆหนึบหนึบลื่นๆ อืม อืมทีแรกจะนึกว่าขายงัวไม่ใช่อร่อยกว่างัว <laughs> ดี นี่ด้วยเป็นผ้าคีริ้วจามรีนี่ก็สองร้อยบาท ที่เห็นเยอะๆไม่ใช่อะไรน้ำแข็งเยอะ แล้วก็น้ำซุปนี่ก็เป็นน้ำซุปจามรีนะฮะ เนื้อจามรี เฮ้ยเนื้ออร่อยแฮะ เฮ้ยเนื้อจามรีอร่อย เออผมขอชิ้นเถอะ <laughs> ทิ้งทิ้งผ้าคีริ้วแม่งเลย เอาลงไป โอ้กลิ่นอาจจะแรงกว่าเนื้องัวสักนิดนึงแต่ว่าเนื้อนะฮะรสชาติอร่อยกว่างัวเออสำหรับผมนะผมชอบ เพราะว่าเขาเป็นพวกสัตว์ที่แบบสัตว์ใหญ่ใหญ่มากอ่ะเพราะว่าตัวหนึ่งก็ประมาณหนึ่งตัน เป็นตัน อืม โอ้ไม่ต้องจิ้มเลยมีรสชาติแล้ว อืมกิน อืม อืมเฮ้ยอร่อยสั่งมาอีก <laughs> อร่อยจริง อืมจามรีเดี๋ยวเดี๋ยวลองพักให้ดูหน่อย แป๊บเดียวได้ ไม่เหนียวนะมันจะออกหนึบหนึบแต่ว่ารสชาติออกแบบแรงเลยสำหรับคนชอบกินเนื้ออยู่แล้วนะแต่ถ้าคนไม่ชอบผมว่ายาก อืม อืม น่าจะเหนียวไปหน่อยแต่ว่าเนื้อโอเค อืมวันนี้หม้อไฟจามรีหลังอาหาร จีฟอร์มูล่าสองเม็ดสบาย มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหาร จีฟอร์มูล่ากดตะกร้าตรงนี้ไปแล้วคลิปหน้าเจอกันเมืองจีนอยู่ต่ออืม